สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์จัดส่งตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกในราคามูลนิธิทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับคุณลุงเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็กำลังจัดเรียงหนังสือพระไตรปิฎกนะครับต้องบอกว่าหนังสือพระไตรปิฎกชุดนี้เนี่ยเป็นหนังสือพระไตรปิฎกชุด เก้าสิบเอ็ด เล่มภาษาไทยนะครับ ซึ่งหนังสือพระไตรปิฎกชุด เก้าสิบเอ็ด เล่มภาษาไทยเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่หกกล่องด้วยกันนะครับก็คือนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ละกล่องเนี่ยเขาจะเขียนเลขอ่า กล่องที่แล้วก็เลขเล่มเอาไว้นะครับอันนี้กล่องที่สี่ กล่องที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับเล่มที่หนึ่งจนถึงเล่มที่สิบเจ็ดเขาจะบอกหมดเลยครับว่าอ่ากล่องไหนใส่เล่มอะไรบ้างนะครับ เลขเล่มเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะเรียงกันแล้วความหนาของแต่ละเล่มเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีนะจะไม่เหมือนกันเลยความหนาของหนังสือหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือปกแข็งนะครับแล้วก็ ปกแข็งเย็บกี่นะครับแล้วก็ปั๊มทองตรานี่นะครับคือตราของมหามงกุฎราชวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของที่ศูนย์นะครับก็จะก็จะจำหน่ายในราคาของมูลนิธิมหามงกุฎราชวิทยาลัยคือ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนตู้หลังนี้นะครับคือตู้พระไตรปิฎกที่เป็นทำเป็นสองตอนด้วยกันนะครับเป็นตู้ขนาดใหญ่พิเศษเลยนะครับผมราคา ห้าหมื่นห้าพัน นะครับเฉพาะราคาตู้เป็นไม้สักที่คัดพิเศษนะครับอย่างดีความหนาพิเศษนะครับความกว้างก็ความลึกของตู้นะครับก็ลึกเป็นพิเศษนะครับผมสองประมาณหกสิบสี่เซนด้วยกันนะครับถือว่าลึกมากสองฟุตกว่าเลยนะฮะ แล้วก็ตู้หลังนี้นะครับความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรสิบเซนนะครับ ถ้าผมไปยืนนี่ก็คือเตี้ยกว่าตู้แน่นอนนะครับตู้หลังนี้จะถูกแบ่งเป็นสองตอนด้วยกันนะครับก็คือตอนข้างบนเนี่ยก็คือที่คุณลุงเจ้าหน้าที่กำลังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยนะครับมีจำนวนชั้นทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชั้นอันเนี้ยถูกถอดมาเป็นหนึ่งชั้นเป็นหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ชิ้นด้านล่างนะครับก็จะเป็นลิ้นชักนะครับกับประตูใส่ หนังสือหรือใส่สิ่งของได้อีกนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างของตู้หลังนี้นะครับ นี่นะฮะ ไม้เนี่ยเป็นไม้อย่างดีนะครับแล้วก็ความหนาของ ของตู้เนี่ยก็จะเป็นความหนาแบบพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียด ของตู้หลังนี้ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปอ่าลิงก์ของภาพตู้ภาพตู้เพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ถ่ายเอาไว้นะครับเยอะเลยนะครับผม อันนี้นะครับก็คือราคาหนังสือเนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้เป็นราคาของมหาวิทยาลัยมหามงกุฎนะครับ ส่วนตู้นี่ก็คือราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับที่ศูนย์เนี่ยอยู่ตรงพุทธมณฑลสายสี่ติดกับวัดญาณเวศกวันนะครับลูกค้าก็สามารถ ขับรถ มารับได้นะครับ แนะนำว่าเป็นรถกระบะนะครับ แต่ว่าปกติที่ศูนย์ก็ส่งให้นะครับ ก็จะมีค่าจัดส่งตามระยะทางแล้วโทรศัพท์มาถามพี่เจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ ว่าค่าจัดส่งไปตามที่หมายปลายทางเนี่ยเท่าไหร่ ปกติที่ศูนย์ส่งทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ ผมใช้เวลาส่งเนี่ยประมาณ สาม วันเป็นอย่างช้านะครับ ถึงที่หมายเลยนะครับ ราคาเวลาคิดค่าเวลาคิดค่าหนังสือกับตู้ทั้งหมดนะครับ ก็คือเอาราคาหนังสือบวกราคาตู้นะครับ ค่าส่งเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งต้องแอดไลน์มาถามนะครับ หรือไม่ก็โทรศัพท์มาถามได้เลยนะครับ นอกเหนือจากตู้หลังนี้นะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ชิ้นอื่น ๆ อีกนะครับ ผมที่ศูนย์เนี่ยก็จะเป็นศูนย์จำหน่ายตู้ทุกแบบนะครับ แล้วก็หนังสือในราคามูลนิธิอยู่แล้วนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นอาคารบรรจุพระไตรปิฎกนะครับ อันนี้นะฮะหนังสือเนี่ยครับเดี๋ยวพอเขาเรียงทั้งหมดนะครับ เก้าสิบเอ็ด เล่มนะครับ ผม ก็จะเต็มตู้หลังนี้เลยนะครับเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็ความพิเศษของตู้หลังนี้ก็คือมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะแสงไม่แสงไม่แสงไม่เยอะนะครับ พอเอาหนังสือไปวางเปิดไฟตู้สวยมากครับ แต่ถ้าเกิดว่ายิ่งวางไว้ในห้องหนังสือนะครับ หรือห้องพระนะครับ รับรองว่าเข้าธีมกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ เออลืมบอกไปนะครับ ว่าตู้หลังนี้นะครับ เป็นตู้ทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ ด้านล่าง ด้านล่างนะครับ จะแคบกว่าทางด้านบนนะครับ ด้านล่างเนี่ยเขาจะแบบใหญ่เลยนะครับ เป็นฐานนะครับ แล้วข้างบนเนี่ยเขาจะลู่ขึ้นมานะครับ ลักษณะก็จะเป็นตู้ทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวก็สามารถเข้าไปดูได้ ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับผม